ที่ส่งมาหลายๆครับ
อันนี้สิส่งให้เพิ่นติบัดนี้
99%แล้ว
99%แล้วเนาะ
แม่นบ่สิภาพอยู่นี่คือสิส่งให้เพิ่นอยู่
แม่นแม่นเฮ็ดที่อยู่เรียบร้อยแล้วครับติดแต่
นี่คือ ซองมากคือบรรจุซอง
ส่งเรียบร้อยที่อยู่เรียบร้อย
นี่ก็สิให้อันนั้นเพิ่นมารับตัวนี้
บ่ส่งไปเลยเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งนี้บางส่วน
ไป
เพราะว่ารถแม่นรถ
ไปรษณีย์เลย
ไปรษณีย์ไทย ตีแล้วอีก8 มื้อ
ครับจังได๋ก็ ทันแน่นอนครับ เดี๋ยวตอนนี้ทันแน่นอนแต่ว่าเสื้อนี่ก็ คิดว่าเป็นจังได๋ เสื้อพอบ่
เสือบ่พอ
แต่บ่พอก็หน่อยนึงครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวส่งให้
ต้องคอยตามที่หลัง
ครับ
เสือตามได้
เสื้อตามได้
เสียไปเฮ็ดร้านใดพระเอก
เสื้อ
เอ้าสวัสดีครับคุณโด
แน่นอนสร้างมาก
อืม
คุณโดไปไหนมาเนี่ย นะ แล้วน้องไปไหนมาเนี่ยดุกดิกเลย ฮะ ดุกดิกที่ไหนนี่
1,000แถมเสื้อตัวหนึ่งบ่
โปรโมท
ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกเอ้ย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โดโด
แต่จะมี สองส่วนครับ มาเบิ่งงานกับฉีกไว้ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งเอา หางไว้ แต่จะมีเบอร์ สองหางครับเป็นเบอร์ตามจำนวนนะครับ แต่มีการรางวัลจะที่ใส่เบอร์ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์จากรางวัล
เอ้ย วันนี้ลงมาเรียนย้ำเลยมันขี่มาเหี่ยวย้ำเลยวันนี้เอา ดูดิคือผู้ให้แต่วันนี้เอา ฮะ
ผมส่งออกไป
ผู้ให้แท้
ให้ได้หลายที่สุดก่อน
เป้าเอกรัตนาออกไปไงบ่นี่ เออนอนก่อน บ้านเพิ่นใกล้สิแล้วไปเราไปเอก
จะตกแต่งภายในอยู่ครับ
เดี๋ยวด้านนอกให้แล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวละเขาสิได้มือขึ้นบ้านไปนี่พี่น้องก็ถามไหลเด้
บ่ต้องมีกำหนดหรอกครับเพราะว่า
ไปเรื่อยก่อน อีกจะนอนอีกสักคืนเดี๋ยวพยศลงคลิปนี่ก็สิไปกันตัว
ครับพี่น้อง
เพราะว่าญาตินะ
มันทางผ่านกันเลยแรแรแร
ผู้ใดมา
สวัสดีครับ GPS พามา
เอาอีกแล้ว
GPS ว่าแต่ว่าเอกอย่าว่า GPS พามานะว่าหิวข้าว
พ่อเอกว่าหิวเข่าแล้วพอยศมาหอดดิ
ผมบ่ได้หิวเลย
หิวคือกัน
พี่มันหิว
เอ๊ะ
หิวข้าว
แต่ว่าผู้อยู่หิวข้าว
มันก็พามาเลย
มันก็จอดกินอยู่ปตท
ซองมาครับจับงัดซองงัดซอง
เปิดเผยหน้าได้พี่น้องคลิปนี้เพิ่น
อันนี้เขา
ทางกาย
สวัสดีปี
เอาจะงานซ่องแล้วที่ดูมัน
จะรัก
เบญจรักษ์เบญจรักษ์
แยกไปเวลาเนี่ยซองมากคือ
หัวมันเบิดไปใบเนาะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ผมตีตมยังแล้วมาแล้ว เปิดกำลังสิหากินเขาอยู่หน้าอยู่กันอยู่หน้าอยู่กัน ภาวนาไปก็นี้
เพิ่นถมที่แล้วเหรอตัวนี้ หม้องนี้สิเฮ็ดอันใดพ่อ ต่อเติมออกมาบ่ โอ้ย บักม่วงคือเป็นดอกอยู่ตลอดแท้
เดี๋ยววันนี้ใส่เลย วันนี้ไปใส่จนมาซักสามเดือน
พิเศษ จังได เอาต่อเรื่องพิเศษ
เพื่อรุ่นนี้บ่พอหรอกเนาะ
เออรุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษนี่เป็นรุ่นคาถา
รุ่นคาถา โอ้ ว้า มีรุ่นคาถาอีกเด้อ
มีรุ่นคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง
มีรุ่นคาถาอุ๋งอิ๋งอีก แม่น แต่ว่าบ่ทันได้เปิดว่าเป็นลายใด
บ่ทันเห็นแบบ
แต่ว่ารุ่นนี้ อันถ้าบ่พอสิ
เพราะว่าเสื้อแต่ละแบบเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมาหลาย
ถ้าสีชมพูบ่พอนะพ่อ ถ้าตัวนั้นบ่พอ
เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบหลาย หลายโตนะ
มีคาถาอุ๋งอิ๋ง
อันนี้
นั่น มีชุดคาถา มีชุดคาถาอุ๋งอิ๋งอีก
เอฟซีที่เพิ่นสั่ง
แต่ตัวนี้
ใบเนี่ย
มาไว้
หลายคนนะครับ
ถ้าชุดที่มันบ่พอ
สั่งหลายคนแล้วบัดนี้เสื้อที่
ถ้าบ่
เฮาเฮ็ดมาบ่พอแต่ละแบบ
ชุดคาถาอุ๋งอิ๋ง
ได้ใส่หลายแบบนะครับ
พี่น้อง
5,000 ใบ ตอนนี้เพิ่งเริ่มจะนี่
แม่นครับ บัตรถึงมาฮอด
อีก 8 มื้อ
โรงพิมพ์เพิ่นปิดปีใหม่ 2 อาทิตย์
เฮ็ดบุญ 500 พ่อเอกก็ให้อีกครับ
แม่นครับ นี่คือ
ให้
เอาไปใส่ ผ้าดี อันนี้พ่อเอก
มารับหน้างาน
ได้เลยครับ ของอันเสี่ยนนท์ติ
รวมบุญ 500
อันนี้
ค่าจัดส่งออกเอง
เอามาทนเธอไป
ค่าจัดส่ง 50 บาท
แต่ว่าสิเสียค่าจัดส่ง
แต่ว่าถ้ามาทำบุญอยู่บ้าน 500 ก็สิได้ตัวหนึ่งครับ แบบบ่เสียค่าจัดส่ง
เออ
แต่ผู้ใดอยู่ทางไกลอยากร่วมบุญแล้วสนใจก็คือส่งที่อยู่สลิป แล้วก็ค่าจัดส่งแนบมาด้วย
เอาฝากผ่านมาช่องพ่อยุทธนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ต้องระบุเด้ คือเบาโทษวันนะครับ
แม่นครับ ระบุรายละเอียดมาเลยครับ
ออกค่านั่นเอง
แม่นครับ
ออกค่าส่งเอง 50 บาท
ค่าส่ง
แต่ถ้ามาหน้างานเลย
รับไปเลย
รับไปเลยครับ ถ้าทำบุญรวมทำบุญ 500 บาทก็สิได้เสื้อตัวนี้
แต่บิด แต่บัตรตัวนี้ปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเอกว่าปิดอัน
บัตรตัวนี้
ปิดขายแล้ว เพราะว่ามันย่านเฮ็ดบ่ทันเนาะ
ย่านมันบ่พอส่ง
ย่านบ่พอส่ง ย่านบ่ทันส่งครับ ก็เลยปิดก่อน มีห้าแบบเลยนะ หนึ่ง
มีห้าแบบ
สอง
แบบนี้ไผสิโชคดีได้นั่นได้เนาะ หรือคละกันไปแล้ว
คละกันไปครับ
ก็คือคละทุกแบบครับ
สาม
อันนี้หนึ่งใบเฮาก็ส่งแม่นบ่
แม่นครับ
ซื้อหนึ่งใบก็ส่ง ซื้อเป็นชุดเราก็ส่ง
ครับพี่น้อง
แบบนี้
นะฮะ นี่สำหรับของแม่แท็กซี่
มือผู้ใดนอนนี่เวโพมาอีกเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
มือไผนอนนี่
แต่สิบ่มือพ่อยุทธบ่
บ่ มือพ่อยุทธบ่เป็นจังซี่
พ่อยุทธบ่ได้ใส่เสื้อนี่เด้
ใช่ นี่ ดีมานี่มือผู้ใด
พ่อหลอด
ฮะ
มือ FC
บ่แม่น มือ FC ข้างล่าง
มือ FC อยู่ข้างล่าง
โอ้
แม่นบ่
แม่น มือ FC อยู่ข้างล่าง
แต่มือไผเนาะคือโชคดีแต่น้อยเนาะ
มือ FC
วันนี้สิได้ตามหาบุคคลเจ้าของมือเด้อบัดนี้
เว้ย บ่ว่าแล้ว มือ FC อยู่ข้างล่างแต่
เป็นภาพหน้าเวที
เอาเงินให้แล้วก็จับมือ
แบบนึงพี่น้อง นี่แบบศรีสะเกษตัวนี้ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ดู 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 ป้าพาพ่อไปสำรวจบ้านดู ไปย่างนำหน้าเด้ ไปย่างนำหน้า ไปเดินนำหน้า
ไปแม่ดู นู่นไปหาดีๆ ไป
ไปอยู่ไหน อันนี้ยังก็ว่าเสียนั่นน่ะ ตูลูมาแล้วติ
มาแล้วครับ
มาเองหรือไปหา
รอบ 15 มื้อนี่ไปนำมา
ไปได้อยู่ไส
พู้นกองเฟืองใกล้ๆ พุ้น
นำสาวถึงนะ
ถึงรู้คือหยัง
เพิ่นไปแล้วเพิ่นหาทางกลับบ่พ้อแล้วผมว่า
มันเป็นไปได้อยู่ติแมวกลับบ่ได้
หาทางกลับบ่พ้อแล้ว
มันคือสิจำเฮียนเจ้าของบ่พ้อ บ่ได้
กองเฟือง มันเคยนอนกองเฟือง แต่อยู่นี่เฮารื้อกองเฟืองออก มันก็บ่มีหม่องนอน
มันบ่มีหม่องอยู่ของมัน
ไปอยู่หม่องหั้นก็สบาย บาดนี้ก็เลยบ่อยากมา
ตอนนี้ไผให้กินข้าวกินน้ำบ่
คือเห็นเพิ่นว่ามีเจ้าของนาเพิ่นมีแมวเลี้ยงอยู่หั่นนำ
โอ้ มันไปลึงแมวอยู่หั่นติ
เป็นนำสาวก็คือตุลูนี่
ไปติดสาว
แต่มื้อไปนำนั่น มื้อไปนำเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นก็โผล่หน้าบ่ว่า
รู้จักเสียที
แม่นครับ
มีผู้มาบอกติ มีผู้มาบอกบ่ หรือไปสิ
คือเพิ่นว่าไปยาปานีเพิ่นว่าคือบ่ไปเบิ่งอยู่เถียงพุ้นแหน่ เห็นว่ามีเพิ่นเลี้ยงแมวก็เลย อ๋อ ถ้าเพิ่นเลี้ยงแมวบ่แม่นเพิ่นสิไปหากันบ่ ก็เลย